ค่ะวันนี้ก็มีคำถามมาจากหลายๆคนนะคะ คือเขาก็มาถามว่า เอ๊ะ มีบางคนเนี่ย อายุยืนยืนทั้งๆที่มีพฤติกรรมทางสุขภาพเช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่ทำตัวปกติเลย เราบอกว่า เอ๊ะ ทำไมคนเหล่านี้อายุยืน แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่บอกว่าเป็นสาย healthy จ๋าเลยกินมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ระวังเรื่องอาหารการกินกลับไม่สบาย บางคนก็เป็นโรคมะเร็ง อ้าว เป็นอย่างนี้ซะ มันเกี่ยวข้องกับอะไรกันแน่ เราควรจะทำตัวยังไง ปฏิบัติตัวดีเคร่งครัดแบบนั้น หรือเราจะปล่อยชีวิตเราแบบหลงระเริงไปเลย แบบไหนจะดีกว่ากัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง อันนี้เป็นคำถามที่มาถามหมอนะคะ วันนี้หมอก็คงจะต้องมา เรียกว่าเล่าความจริง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยไปคิดนะคะว่าเราจะเลือกวิถีชีวิตแบบไหนเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ย มีความสุขและก็อายุยืนนะคะ คราวนี้หมอขอเกริ่นไปก่อนว่าจริงๆก็มีเรื่องที่จะเล่าให้ฟังคือมีการศึกษามาเลยนะคะว่าคนที่อายุยืนที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คือมีป้าคนหนึ่งอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีกว่าค่ะ เขาก็เป็นคนฝรั่งเศสนะคะ เขาก็มีไลฟ์สไตล์แบบค่อนข้าง enjoy ชีวิตมากเลยนะคะ คนฝรั่งเศสเป็นที่ทราบกันดี แล้วก็จะมีการดื่มไวน์ แล้วบางคนก็ชอบเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็มีการสูบบุหรี่บ้าง แล้วก็คุณป้าคนที่อายุยืนที่สุดในโลกนี้แหละค่ะ คุณป้าชื่อคุณป้าเครมองเนี่ยนะคะ ป้าเขาก็มีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะไลฟ์สไตล์สบายมากเลย ดื่มไวน์สูบบุหรี่ enjoy life แล้วเขาก็มีอายุยืน ก็เหมือนกับคำถามที่มีคนมาถามหมอนะคะว่า เอ๊ะ ถ้าเรากินอาหารแบบตามใจปาก มีปาร์ตี้ ดื่มบ้าง แล้วก็สูบบุหรี่เนี่ย จะทำให้อายุสั้นไหม หรือจะทำให้อายุยืน ในขณะที่อีกคนอีกกลุ่มนึง ดูแลชีวิตตัวเองดีมากเลย ดูแลสุขภาพ ตรวจร่างกายสม่ำเสมอ กินคลีน กินมัง ทำไมอายุสั้น ค่ะ อันนี้คำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย คนเรานี่นะคะ จะอายุยืนอายุสั้นหรือเปล่าเนี่ย มันมีคนบอกมาแล้วล่ะค่ะ มันอยู่ใน ที่เราเรียกว่าบางคนก็บอกมีโชคชะตาชีวิตใช่ไหมคะ แต่โชคชะตาชีวิตแปลภาษาทางหมอนะคะ ให้เข้าใจง่ายๆคือ อยู่ในพันธุกรรมค่ะ มันมียีนระบอกมาแล้วว่า แต่ละคนเนี่ยจะมีอายุยืนเท่าไหร่ ก็เหมือนกับการที่เราบอกว่าเรามีโชคชะตาชีวิตเท่าไหร่ คราวนี้ยีนของคนแต่ละคนเนี่ย มันก็จะมีความเปราะบางหรือความทนกับการใช้ชีวิตที่ต่างกัน บางคนก็จะมียีนที่ทนต่อการใช้ชีวิต เช่นดื่มเหล้าเท่าไหร่ก็ไม่เป็นอะไรต่อตับ สูบบุหรี่เข้าไปก็ไม่เป็นมะเร็งปอด หรือกินอาหารอะไรก็ได้ก็ไม่ค่อยมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ คนที่มียีนประเภทนี้หรือยีนอายุยืนพวกนี้ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ แต่การตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการไปตรวจวิเคราะห์ยีนดูนะคะ มีการวิจัยมากมายเลยว่าเอาคนที่มีอายุยืนๆเนี่ยมาตรวจก็จะมียีนอายุยืนชนิดนี้อยู่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางคนเนี่ยก็มียีนของเราเองที่บ่งบอกว่าอาจจะมีกรรมพันธุ์ว่าเอ้ยอาจจะมีความเสี่ยงนะคะ เป็นมะเร็งปอดในบางคนนะ มะเร็งปอดบางชนิดมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งตับ อันนี้อาจจะมีกรรมพันธุ์เกี่ยวข้องด้วย ก็อันนี้ก็คือตัวเองก็จะมีความเสี่ยง แต่อย่างไรก็ตามทฤษฎีของการดูแลสุขภาพก็ยังเป็นความจริงที่ต้องทำนะคะ เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนเราเนี่ยถ้าเอาคนที่สูบบุหรี่กับคนไม่สูบบุหรี่เอาจริงๆมาทำการเปรียบเทียบกัน คนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็มีโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่ถึงสี่เท่า คราวนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะกับการสูบบุหรี่ หมอก็เลยว่าอ่ะโอเคนะ ถ้าเรามันเครียดจริงๆ มันอาจจะต้องสูบบุหรี่หรือมันติดจริงๆเนี่ยเราใช้คำว่าลดละแล้วค่อยเลิกดีไหม เพราะบางคนมาบอกหมอว่าไอ้การสูบบุหรี่เนี่ยมันดีตรงไหน เพราะการสูดลมหายใจหรือการพ่นบุหรี่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับการได้อยู่กับตัวเองได้ใช้ความคิดได้เกิดการผ่อนคลายโอเค อันนั้นเราไม่เถียงเลยค่ะ ขณะที่เราสูบบุหรี่นะมีการผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวร้ายในบุหรี่ก็คือสารนิโคตินน้ำมันทา ซึ่งทำให้มีโอกาสเกิดเป็นหลอดเลือดหัวใจอุดตัน มีโรค เส้นเลือดในสมองเนี่ยตีบตัน หรือไม่ก็เป็นมะเร็งปอด อันนี้ก็มีข้อเสีย เพราะฉะนั้นทำอย่างไร เราก็ต้อง balance ชีวิตตัวเราเองว่าอืมถ้าเราจะสูบมากเกินไปวันละซอง อันนั้นก็มากไป อลองลดมาครึ่งซองมวนหนึ่งต่อวันได้ไหม อันนี้ก็คือไม่ได้บอกว่ามายุยงให้สูบบุหรี่กันนะ ก็คือเรามาดูประวัติของคุณป้าเครมองที่อายุยืนที่สุดในโลกอ่ะ ก็ไปแอบดูจริงๆเขาก็เลิกบุหรี่ไม่ได้ แต่เขาสูบ พยายามน้อยที่สุดอะค่ะ วันละมวน แล้วเราก็ไปสูบในที่ที่ไม่รบกวนใครนะคะ เราก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่รบกวนใคร ไม่มีเด็กไม่มีคนป่วยอยู่ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ ส่วน อีกคนหนึ่งที่จะมาพูดถึงว่า เอ๊ะ แล้วการดื่มสุราหรือการอะไรเนี่ยจะบั่นทอนสุขภาพไหม คราวนี้เราก็ต้องมองที่ดีกรีของสุราค่ะ ถ้าสุราประเภทดีกรีสูงๆ สี่สิบ ดีกรีเหล้าขาว เหล้าวิสกี้เนี่ย หรือบรั่นดีพวกนี้ดีกรีสูงนะคะ ถ้าตับใครไม่ทน มียีนที่ตับไม่ทนเนี่ย ก็มีโอกาสเกิดมะเร็งในตับหรือตับแข็งง่ายนะคะ แต่ส่วนที่เป็นดีกรีต่ำๆ เช่นไวน์เนี่ย ก็คือพอทนก็ถึงมีการบอกว่าเนี่ย คนในยุโรปพวกไฮโซดื่มไวน์อ่าไม่ได้ดื่มแล้วมีแอลกอฮอล์ดื่มแล้วเป็นยา อันนี้ก็คือว่าในไวน์เนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งอยู่ เขาเรียกว่าสารแทนนิน ซึ่งสารแทนนินแล้วก็ฟลาโวนอยด์รวมถึงฟีนอลเนี่ย พวกนี้ก็จะทำให้คือทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันเกิดการไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ลดการอุดตัน แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะดื่มไวน์เยอะๆนะคะ ก็คงจะไม่เกินวันละแก้วสองแก้วนะคะ ไม่ควรเกินนั้น ไม่งั้นมันก็จะมีแอลกอฮอล์สะสมมากเกินไป แล้วเบียร์ล่ะคะ เบียร์คืออะไร เบียร์มันก็มีแอลกอฮอล์ดูน้อยนะคะ แค่ สิบส สิบสามเปอร์เซ็นต์ บางยี่ห้อแค่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ กินอร่อยอร่อยหวานๆ แต่ด้วยความที่ว่าเบียร์เนี่ยถ้าเกิดจะเอาเบียร์ที่ไม่ค่อยอันตรายก็ต้องเป็นเบียร์สกัดเบียร์หมักจากมอลต์จริงๆ ส่วนใหญ่ที่เบียร์ที่มีการสกัดที่มีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์มากเนี่ยเราดื่มเยอะๆไปบางทีเบียร์คิดว่าแอลกอฮอล์น้อยดื่มแล้วไม่เมา มันดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้มีปริมาณสะสมของแอลกอฮอล์น้อยๆนี่แหละค่ะเป็นตัวพอกตับดีหรือเรียกว่าไขมันพอกตับหรือไตรกลีเซอไรด์สังเกตสิคะคนที่ดื่มเบียร์มากๆเนี่ยก็จะเริ่มอ้วนกันท้องโตกันนะคะถ้าเกิดไปอัลตราซาวด์ตับอาจจะเจอว่ามีไขมันพอกตับหมอก็บอกว่าเออไม่ถึงขั้นแบบดื่มไม่ได้นะคะดื่มได้สังสรรค์กับเพื่อนก็คง ไม่ควรเกินขวดนะคะหนึ่งขวดต่อสัปดาห์พอมีชีวิตชีวาอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่พอว่ากันนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขสุดท้ายแล้วอะไรที่ทำให้ชีวิตคนอายุยืนยาวค่ะมันอยู่ที่จิตใจค่ะถ้าเกิดเราทำให้จิตใจเรามีความสุขนะคะเพราะความสุขหรือความเครียดที่น้อยลงเนี่ยมันจะทำให้เม็ดเลือดขาวที่คอยดูเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะทำให้เซลล์ทำงานปกติไม่เกิดเป็นโรคมะเร็งไม่เกิดความเครียดการเผาผลาญการทำงานระบบแร่ธาตุรวมถึงความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายปกติคือไม่เป็นกรดเกินไปไม่เป็นด่างเกินไปเนี่ยมันเกิดจากภาวะจิตใจและก็อารมณ์ของเรานะคะถ้าเราอยากอายุยืนนะคะยิ้มให้กับตัวเองบอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันมีความสุขฉันอยากอยู่นานๆอยู่เพื่อคนที่คุณรักอยู่เพื่อลูกอยู่เพื่อครอบครัวอยู่เพื่อคนที่คุณรักอันนี้แหละค่ะทำให้ชีวิตเราอายุยืนค่ะแต่เมื่อไรเราหมดกำลังใจนะคะบางครั้งไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยเราคิดนะคะว่าเราเป็นโรคนั้นมันอาจจะทำให้เรา เป็นอะไรไปก็ได้อย่างเช่นมีตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะบางคนเนี่ยนะคะก็ไปตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคยังไม่รู้เลยว่าเป็นโรคอะไรแน่ไปคิดไปกลัว บางคนก็เสียชีวิตก่อนก่อนที่จะเป็นโรคนั้นก็มีนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนเลยเพราะฉะนั้นจิตอยู่กับใจกายอยู่ภายใต้จิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เราอายุยืนจริงๆเลยคือจิตใจค่ะเราต้องทำจิตใจให้เบิกบานเข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะสู้และพยายามลดความเครียดพยายามสร้างความสุขให้กับตัวเองนะคะมองชีวิตทุกวันว่าเราเกิดมาในแต่ละวันเรามีความสุขนะคะอยู่เพื่อคนที่คุณรักอยู่เพื่อใครทำอะไรเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็จะยืนยาวค่ะแล้วก็สิ่งที่จะลดละเลิกไม่ว่าจะเป็นของอาหารการกินที่ดูเรียกว่าอะไรไขมันสูงเกินไปหวานเกินไปแอลกอฮอล์หรือบุหรี่เนี่ยเราใช้คำว่าทำด้วยใจอะค่ะเราเลือกแล้วก็ค่อยๆลดค่อยๆละค่อยๆเลิกประมาณตัวเองแบบนี้เราจะเรียกว่ากินอยู่ดีและมีความสุขค่ะ
สามสองหนึ่งครับ
ค่ะเราก็พอทราบไอเดียแล้วนะคะว่าการที่เราจะมีชีวิตยืนยาวเนี่ยเราควรจะไม่เรียกว่าสายสุขภาพสุดๆแล้วก็ไม่ใช่สาย ใช้ชีวิตแบบลุยๆสุดเกินไปนะคะคราวหน้านะคะเรามาเจาะชีวิตของคุณป้าเครมองหรือคุณป้าชองเครมองสตรีชาวฝรั่งเศสที่มีอายุยืนที่สุดในโลกนะคะอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีมาดูกันนะคะว่าชีวิตของคุณป้าเนี่ยเขามีชีวิตแบบไหนทำไมเขาถึงมีอายุยืนเพื่อเราจะกลายเป็นต้นแบบให้เราบ้างว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงให้อายุยืนและมีความสุขค่ะ